ใจบริสุทธิ์ ความเชื่อจิตสำนึกที่ดี เป็นผลมาจากพระคุณของพระเจ้า ซึ่งเกิดขึ้นเนื่องจากข่าวประเสริฐ ในการที่พระเยซูคริสต์ได้ตายถูกฝังและเป็นขึ้น ไม่ได้เกิดขึ้นจากธรรมบัญญัติ พี่น้องที่รักครับวันนี้เราจะดูกันในฮีบรูบทที่ 10 ข้อ 22 และ 1 ทิโมธีบทที่ 1 ข้อ 5 ซึ่งมีความเหมือนกันอย่างน่าประหลาด และจริงๆแล้วมีจุดประสงค์คล้ายกัน ถ้าพี่น้องดูจนจบ พี่น้องจะเข้าใจถึงอันตรายของการใช้ธรรมบัญญัติอย่างผิด แล้วจริงๆการถึงความจำเป็นที่ต้องยึดพระคุณของพระเจ้า สวัสดีครับพี่น้องที่รักยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อ ตอนนี้เราอยู่ในหัวข้อของการครอบครองแบบกษัตริย์ ด้วยการเข้าใจว่าธรรมบัญญัติเป็นบทเฉพาะกาล เมื่อผมพูดว่าบทเฉพาะกาลผมหมายถึงเป็นบทเฉพาะกาลของพันธสัญญาอับราฮัมเมื่อพระเจ้าทรงตั้งพันธสัญญาอับราฮัม พงรอที่จะมีพงพันธุ์มา ซึ่งพงพันธุ์นี้ก็คือพระเยซูคริสต์และทุกคนที่บัพติศมาเข้าไปในพระเยซูคริสต์ และก่อนที่พงพันธุ์นี้จะมาถึงพระเจ้าได้ให้มีบทเฉพาะกาลก็คือธรรมบัญญัติเพื่อรอพงพันธุ์นี้มาถึง แล้วระหว่างที่รอนั้นก็ให้มีการเขียนธรรมบัญญัติไว้ภายนอกคือที่แผ่นหิน เพื่อว่าเมื่อในที่สุดแล้วเมื่อพงพันธุ์มาถึงตามพันธสัญญาใหม่ก็คือธรรมบัญญัตินี้จะเขียนขึ้นภายใน ซึ่งทำให้ธรรมบัญญัติซึ่งเขียนภายนอก ทำให้พันธสัญญาของอับราฮัมหรือธรรมบัญญัติพันธสัญญาของ โมเสสหรือพันธสัญญาซีนายก็คือธรรมบัญญัตินั้น ยกเลิก เมื่อผมพูดคำว่ายกเลิกหมายถึงไม่มีผลผูกพันกับคนชอบธรรมอีกต่อไป โอเค ไม่มีผลในเรื่องของการเป็นธรรมบัญญัติแปลภาษาอังกฤษก็คือกฎหมายในการบอกจงอย่าไม่มีสิทธิอำนาจจะสั่งแบบนั้น แต่สามารถใช้ในบทบาทของการ สนับสนุนหรือว่าเป็นเงา พี่น้องที่รัก โอเค พี่น้องดูที่เม้นแรก พี่น้องจะรู้ว่าจริง ๆ แล้วธรรมบัญญัติซึ่งเป็นของดีนั้น ปัจจุบันนี้มารซาตานได้เข้ามาทำเหมือนกับที่มันทำกับอย่างอื่นที่เป็นของพระเจ้าบิดเบือนให้ผิดวัตถุประสงค์ แล้วกลายเป็น แหล่งของการล่วงประเวณี แล้วก็หมายถึงเล่นชู้ฝ่ายวิญญาณ แล้วก็นับถือรูปเคารพถ้าพี่น้องมันดูจนจบ พี่น้องจะเข้าใจว่านี่เป็นอุบายของมารแล้วก็จะทำให้ระมัดระวังและดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง ให้เราดำดิ่งไปที่พระคำของพระเจ้ากัน พี่น้องครับในฮีบรูบทที่ 10 ข้อ 22 ผู้เขียนได้เขียนอย่างชัดเจนว่าก็ให้พวกเราจริงๆแล้วในบริบทข้อ 19 ถึง 21 นั้นพูดถึงการที่ เรามีมหาปุโรหิต โดยพระโลหิตโดยพระกายของพระเยซูคริสต์นั้นเป็นทางใหม่ที่เป็นทางที่มีชีวิตหมายถึงดีกว่าทางของธรรมบัญญัติ ดีกว่าเครื่องบูชาในพันธสัญญาเดิม โอเคเนี่ยก็บอกว่าก็ให้พวกเราเข้าไปด้วยใจจริง ด้วยความมั่นใจในความเชื่อมีใจที่ได้รับการประพรมให้พ้นจากจิตสำนึกที่ไม่ดี พี่น้องที่รักครับ ถ้าพี่น้องดูในบริบทนะพี่น้องจะรู้ว่าผู้เขียนฮีบรูเนี่ย โอเคเขาเขียนถึงผู้ฟังที่เป็นคนยิว เพราะว่าคนเหล่านี้กำลังถูกกดขี่ข่มเหงเนื่องจากความเชื่อในพระเยซูคริสต์แล้วตั้งใจจะเลิกเชื่อแล้วกลับไป ถือธรรมบัญญัติเหมือนเดิมโอเคในที่สุดแล้วเมื่อผู้เขียนได้บรรยายถึงว่าพันธสัญญาใหม่ดีกว่าพันธสัญญาเดิมยังไงก็คือการได้รับการยกโทษบาปไม่ใช่แค่ปกคลุมบาปได้รับการยกทั้งหมด โอเคนี่เป็นข้อดีหลังจากนั้นเขาเลยบอกว่าก็ขอให้พวกเราเข้าไปด้วยใจจริง ถ้าพี่น้องเปรียบเทียบดูนะให้ผมอ่านให้ฟังแล้วกันหลังจากนั้นการเปรียบเทียบจะชัดขึ้น ใน1ทิโมธีบทที่1ข้อ5เนี่ยเปาโลเขียนว่าแต่เป้าหมายของการกำชับนั้นก็คือความรักที่มาจากใจที่บริสุทธิ์จากจิตสำนึกที่ดีและจากความเชื่อที่จริงใจ พี่น้องที่รักครับในตอนนั้นเปาโลเนี่ยเขียนถึงทิโมธีแล้วก็บอกชัดเจนว่าข้าพเจ้าเนี่ยขอร้องให้ท่านอยู่ที่เอเฟซัสโอเคต่อไปขณะที่เขาไปอีกที่หนึ่ง ใช้คำว่าขอร้องก็คือ ทิโมธีไม่ได้อยากอยู่แต่เปาโลขอร้องแสดงว่ามีความจำเป็นแล้วบอกว่าเพื่อท่านจะอยู่ที่นั่น และกำชับเนี่ยคำนี้กำชับพวกเขาไม่ให้สอน กำชับพวกเขาไม่ให้สอนแปลกออกไป แล้วก็ไม่ให้สนใจในเทพนิยายในลำดับพงศ์พันธุ์ซึ่งไม่มีประโยชน์ โอเคแล้วบอกว่าแต่ให้สนใจในแผนการของพระเจ้าที่ดำเนินไปด้วยความเชื่อ พี่น้องเห็นนะฟังดีๆนะถ้าพี่น้องเข้าใจตรงนี้ เปาโลพูดชัดเลยว่าไม่ต้องไปสนใจในสิ่งที่เป็นคำสอนที่ไม่ถูกต้องคำสอนแบบอื่นไอ้ <laughs> ตำนานของมนุษย์นิยายต่างๆไม่สนใจแต่ต้องสนใจแผนงานของพระเจ้าซึ่งดำเนินไปด้วยความเชื่อให้ผมพูดตรงๆพี่น้องจำเป็นต้องรู้ว่าแผนงานของพระเจ้าที่ดำเนินไปด้วยความเชื่อนั้น คือเรื่องของพันธสัญญาอับราฮัมและพันธสัญญาใหม่แต่ไม่ใช่ธรรมบัญญัติเพราะอะไรเพราะว่าพระคัมภีร์กาลาเทียบทที่3ข้อ12พูดชัดเจนเลยว่า ธรรมบัญญัติไม่ได้ใช้โอเคไม่ได้ใช้ความเชื่อ ธรรมบัญญัตินั้นใช้ความประพฤติ พี่น้องเข้าใจยังฉะนั้นสิ่งที่เปาโลกำลังบอกทิโมธีชัดๆศิษยาภิบาลทิโมธีคือให้สนใจในแผนงานของพระเจ้าที่ดำเนินไปด้วยความเชื่อซึ่งก็หมายถึงพันธสัญญาอับราฮัมพันธสัญญาใหม่แต่ไม่ต้องสนใจธรรมบัญญัติเพราะจริงๆแล้วธรรมบัญญัติโอเคถ้าสอนผิดซึ่งหลายคนสอนผิดตามที่เปาโลว่าใน1ทิโมธีบทที่1ข้อไล่มา6 7 8 9พี่น้องไปดู ก็คือไม่เข้าใจแต่อยากเป็นครูสอนธรรมบัญญัติและเปาโลพูดชัดเลยว่าโดยรู้ว่าธรรมบัญญัติไม่ได้มีไว้สำหรับคนชอบธรรมแต่สำหรับคนอธรรมพูดง่ายๆคืออย่างที่ผมอธิบายธรรมบัญญัติไม่ได้เขียนไว้ในแง่ของการมีสิทธิอำนาจเหนือผู้เชื่อในการสั่งว่าให้ทำหรือไม่ทำอะไรหมดไปแล้ว แง่มุมนี้สำหรับคนที่ไม่เชื่อมีแต่สำหรับคนที่เชื่อไม่มีแต่คริสเตียนหลายคนอาจารย์หลายคนไม่รู้เรื่องโอเคสอนสิ่งที่ไร้สาระตามที่เปาโลบอกแล้วก็อยากเป็นครูสอนธรรมบัญญัติคือนำผู้เชื่อกลับไปสู่สิทธิอำนาจของธรรมบัญญัติแล้วบอกว่าจงอย่า ไม่เว้นแม้กระทั่งมาร์ตินลูเทอร์หรือเควินที่บอกว่าเราเนี่ยเป็นคนชอบธรรมโดยความเชื่อไม่ต้องทำตามธรรมบัญญัติแต่หลังจากเชื่อแล้วให้กลับไปนั่นผิดเลยนะครับ นั่นคือสิ่งที่เปาโลว่านั่นคือการล่วงประเวณีนั่นคือการเล่นชู้พี่น้องดูในเมนแรก โอเคพี่น้องจะไปดูแล้วก็จะเห็นว่าโรมบทที่7ข้อ4แล้ว2คนในบทที่11สอนเรื่องนี้อย่างชัดเจนว่าเมื่อผู้เชื่อกลับไปที่ธรรมบัญญัติ หมายถึงว่ากลับไปรับสิทธิอำนาจของธรรมบัญญัติจงจงอย่าอย่าจริงๆแล้วก็เล่นชู้ล่วงประเวณีซึ่งเป็นบาปที่ต้องกลับใจโอเค แล้วก็เมื่อเปาโลพูดถึงเรื่องนี้ว่าโอเคว่าเป้าหมายของการกำชับนั้นที่ไม่ให้สนใจคำสอนเท็จไม่ให้สนใจไอ้เรื่องนิยายต่างๆเพื่อมีความรักที่มาจากใจบริสุทธิ์จากจิตสำนึกที่ดีและจากความเชื่อที่จริงใจซึ่งถ้าพี่น้องไปดู มันก็คือการเชื่อในเรื่องพระคุณของพระเจ้าหรือข่าวประเสริฐแท้ที่เปาโลบรรยาย และข่าวประเสริฐแท้ที่เปาโลบรรยายใน1ทิโมธีก็คือ พระเยซูคริสต์เสด็จมาเพื่อช่วยคนบาปให้รอด แล้วบอกด้วยว่า เขาเป็นตัวเอกแล้วก็ใครก็ตามที่เชื่อก็ได้รับชีวิตนิรันดร์ซึ่งจริงๆก็คือเรื่องของพระคุณของพระเจ้าครับว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้า โอเคมาในโลกนี้จุดประสงค์หลักก็คือมาเพื่อตายไถ่บาปฉะนั้นนี่เป็นเรื่องที่ต้องเน้น โอเคพระองค์ตายไถ่บาปถูกฝังและเป็นคืนและใครก็ตามที่เชื่อไม่ว่าจะบาปหนาสาหัสขนาดไหนถึงขนาดกดขี่ข่มเหงคริสเตียนแค่เชื่อก็ได้รับชีวิตนิรันดร์แล้วนี่แหละ ข่าวประเสริฐที่ว่าเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าข่าวประเสริฐหรือพระกิตติคุณมีชื่อเล่นคือพระคุณครับ สิ่งที่คริสเตียนจำเป็นต้องเน้นจริงๆก็คือการเน้นที่พระคุณของพระเจ้าในการที่พระเยซูได้ทรงสิ้นพระชนม์แล้วคริสเตียนก็แค่รับเอาแต่ความเชื่อเนี่ยเน้นแผนงานของพระเจ้าที่ดำเนินไปด้วยความเชื่อเพราะว่าถ้าเราเน้นแผนงานของพระเจ้าที่ดำเนินไปด้วยความเชื่อหรือข่าวประเสริฐหรือพระกิตติคุณเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะมีความรักที่มาจากใจบริสุทธิ์หมายถึงรักพระเจ้าและรักเพื่อนบ้านพี่น้องไปสังเกตใครก็ตามที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องธรรมบัญญัติจะไม่มีความรัก ต่อเพื่อนบ้าน จะชอบตัดสิน จะเหมือนกับพี่ชายคนโตโอเคแล้วก็จะมีอันที่ ดูตรงนี้ก่อนแล้วค่อยเปรียบเทียบแล้วกันมีจิตสำนึกที่ดีใช่ครับเขาจะมีจิตสำนึกว่าตนชอบธรรมเพราะอะไรเพราะเขารู้ว่า สถานภาพของการเป็นคนชอบธรรมของเขานั้นไม่ได้เกิดขึ้นจากการกระทำแต่เกิดขึ้นจากสิ่งที่เขาเชื่อในพระเยซูคริสต์แต่ถ้าใครก็ตามที่เป็นคริสเตียนแล้วถูกสอน โอเคถูกสอนธรรมบัญญัติในแง่ของสิทธิอำนาจต้องทำตามเขาจะไม่มีใจที่บริสุทธิ์ที่รักพระเจ้าอย่างจริงใจรวมทั้งรักเพื่อนบ้านแต่เขาจะชอบตัดสินเขาจะไม่มีจิตสำนึกที่ดีแต่จิตสำนึกของเขาจะเป็นไฟกระพริบถ้าทำได้เขาจะรู้สึกว่าดีแต่เขาจะไปบาปอีกฝั่งหนึ่งก็คือจะเป็นบาปของการเย่อหยิ่งและตัดสินคนอื่นถ้าทำไม่ได้ก็จะรู้สึกผิด พี่น้องก็จะสลับกันไปแบบเนี้ยโอเค แล้วก็จะไม่มีความเชื่ออย่างจริงใจเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้ความเชื่อเขาใช้ให้ผมบอกมันมีความแตกต่างระหว่างความเชื่อกับความเชื่อฟัง โอเคพระคุณเป็นเรื่องความเชื่อ ความเชื่อฟังเป็นเรื่องของธรรมบัญญัติฟังนะเราควรเชื่อฟังแต่ไม่มีใครเชื่อฟังได้ 100% พี่น้องต้องรู้ว่าความเชื่อฟังในพันธสัญญาใหม่ไม่ใช่เป็นเหตุของความรอดแต่เป็นผลของการที่เรารักพระเจ้าได้รับพระคุณได้รับความรอดพี่น้องเข้าใจปะแต่คนที่ในที่สุดแล้วคนที่เน้นที่ธรรมบัญญัติจะไม่มีความเชื่อที่จริงใจ โอเคเพราะว่าเขาเน้นการประพฤติแต่คนที่เชื่อในข่าวประเสริฐแท้เขาจะมีความเชื่อที่จริงใจเพราะเขารู้ว่าทั้งหมดที่เขาได้รับความรอดและพระคุณล้วนมาจากความเชื่อพี่น้องเห็นยังสิ่งที่ผมกำลังบอกคือเปาโลสิ่งที่เปาโลเน้นกับทิโมธีเนี่ยเพราะว่าจุดประสงค์เป้าหมายของคำกำชับพูดง่ายๆคืออย่าไปสนใจธรรมบัญญัติแต่ให้สนใจข่าวประเสริฐสนใจเรื่องพระคุณของพระเจ้า เพราะข่าวประเสริฐและพระคุณของพระเจ้าจะนำมาซึ่งความรักที่มาจากใจบริสุทธิ์ต่อพระเจ้าต่อมนุษย์และจะมีจิตสำนึกว่าดีครับเพราะว่าเรารู้ว่าเราเป็นคนชอบธรรมไม่ได้เกิดจากการกระทำแต่เกิดจากสิ่งที่พระเยซูทำสำเร็จแล้วเราเชื่อและจะมีความเชื่อที่จริงใจ โอเคความเชื่อของเราจะจริงใจมากเพราะว่าเรารู้ว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นจากการกระทำอ่ะดูนะ แต่พี่น้องเข้าใจไหมครับเมื่อเปรียบเทียบกับฮีบรูเนี่ย เหมือนกันอย่างที่ผมบอกแล้วผู้เขียนฮีบรูเนี่ยกำลังเขียนถึงคนที่กำลังจะ <coughs> กลับไปที่ธรรมบัญญัติพวกยิวก็กลับไปที่ธรรมบัญญัติหลังจากนั้นเมื่อเขาพูดถึงการที่เรามีปุโรหิตที่ดีกว่าโอเคเรามีทางที่ดีกว่าที่สำเร็จโดยสิ่งที่พระเยซูเขาทำเนี่ยเขาบอกว่าขอให้พวกเราเข้าไปใกล้ด้วยใจจริงซึ่งก็คือการเชื่อในพระคุณของพระเจ้าไม่ใช่ไปที่ธรรมบัญญัติเห็นป่ะคำว่าใจจริงนั้นมันสอดคล้องกับอันแรกที่บอกใจบริสุทธิ์ แล้วก็มีความมั่นใจในความเชื่อเห็นป่ะมีความมั่นใจครับเพราะว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้น ที่ได้รับนั้นไม่ได้เกิดขึ้นจากการกระทำแต่เกิดขึ้นจากพระเยซูเห็นป่ะแล้วก็มีใจเนี่ยได้รับการประพรมให้พ้นจากจิตสำนึกที่ไม่ดีพี่น้องเห็นยังมันจะไม่มีจิตสำนึกสลับ เพราะว่าเรารู้ว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นจากการกระทำฉะนั้นให้ผมบอกเลยผู้เขียนฮีบรูกับโอเคเปาโลในตอนนี้เขียนขึ้นคล้ายกันมากเพราะว่าเป็นเรื่องเดียวกันก็คืออย่ากลับไปที่ธรรมบัญญัติ ถ้าคุณกลับไปที่ธรรมบัญญัติโอเคคุณจะไม่มีความรักที่เกิดจากใจบริสุทธิ์คุณจะไม่มีจิตสำนึกดีคุณจะไม่มีความเชื่อที่จริงใจเพราะคุณต้องพึ่งตัวเอง โอเคฉะนั้นเข้าใจนะฉะนั้นเมื่อผู้เขียน ตอนนี้ข้อพระคัมภีร์ข้อต่อข้อคล้ายกันก็คือพูดง่ายๆคือจงยึดมั่นอยู่ในพระคุณยึดมั่นในสิ่งที่พระเยซูกระทำอย่ากลับไปที่ธรรมบัญญัติให้ผมได้ยินแล้วพูดว่าพี่น้องที่ต้องการคำอธิบายเพิ่มเติมไปอ่านในเมนแรกรวมทั้งพี่น้องอาจจำเป็นต้องให้ศิษยาภิบาลอาจารย์ของคุณดู เพราะว่าโอเคเมนแรกมีความสำคัญคือผมเขียนไปแล้วว่า ธรรมบัญญัติซึ่งเป็นของของพระเจ้านั้นมารได้บิดเบือนผมอยากให้พี่น้องช่วยกันกระจายคำสอนช่วยกัน โพสต์สิ่งเหล่านี้เพื่อคริสตจักรจะหลุดออกมาโอเคแล้วดำเนินชีวิตอย่างดีการหลงหายจะน้อยลงและคริสเตียนเนี่ยจะเชื่อจะรักพระเจ้าและเห็นประสบการณ์ต่างๆมากมายในนามพระเยซูคริสต์เอาล่ะพี่น้องที่รักครับให้เรามาดูซ้ายล่าง Love Thailand 111 แปลรักประเทศไทย111ก็คือภายใน3ปี ปี 2028 เราตั้งใจที่จะรักประเทศไทยด้วยตัวเลข1 3ตัว1แรกมีผู้เชื่อแท้1ล้านคน ฟังนะไม่ใช่คนนับถือศาสนาคริสต์ผู้เชื่อแท้ก็คืออย่างที่ผมบอกไปแล้ว โอเค เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าตายไม้เข็ง ฟื้นเป็นขึ้นใครเชื่อได้รับการยกโทษบาปนั่นแหละคือข่าวประเสริฐแท้นั่นคือพระคุณ1ล้านคนมีศิษยาภิบาลอาจารย์ ผู้รับใช้ของพระเจ้า 10,000 คนมีคริสตจักร 10,000 แห่ง ซึ่งจะสำเร็จภายใน3ปีแต่ ถ้าวันนี้เราจะกลับใจเราจะครอบครองด้วยการเข้าใจว่าธรรมบัญญัติเป็นบทเฉพาะกาลคือไม่เอาธรรมบัญญัติมาสอนในแง่ของกฎหมายจงอย่า โอเคเพราะธรรมบัญญัติไม่ได้มีสิทธิอำนาจแบบนั้นแต่ใช้แค่เสริมหลักการของพันธสัญญาใหม่ ใช้แค่เสริมนั่นแหละหลักการของธรรมบัญญัติที่เขียนในวิญญาณของเรา เราจะปลอดภัยและเป็นการใช้ที่ถูกต้องแต่ถ้าใช้ผิดปุ๊บ โอเคอย่างน้อยที่สุดมันเป็นการล่วงประเวณีและนำมาซึ่งการไม่เกิดผลให้เราใช้ถูกกลับใจพี่น้องที่รักจงมีชีวิตตั้งใจที่จะให้ชีวิตขับเคลื่อนไปด้วยพระมหาบัญชาตั้งใจที่จะเห็นประเทศไทยเป็นของพระเจ้าในลูกของเราทุกวันประกาศติดตามผลสร้างสาวก โอเคพี่น้องที่สนใจผมกำลังจะจัดระบบช่องใน YouTube ให้มี playlist สำหรับคนที่สนใจมี playlist สำหรับผู้เชื่อใหม่รวมทั้งหลังจากนั้นก็คือมี playlist สำหรับการสอนต่อๆไปเรื่อยๆซึ่งเราจะสอนทั้งเรื่องความรู้การวางมือรักษาโรคการทำอัตกิจต่างๆพี่น้องที่สนใจกดติดตามโอเคกดติดตามอย่าลืมนะกดติดตามแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เอาล่ะให้เรามาดู1ที่4 1ที่4ขอบัตรหนึ่ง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 ถ้าพี่น้องได้รับพรสอนขอบัตรหนึ่งโอเคโอนเข้ามา QR code หรือว่า พร้อมเพย์บาทหนึ่งอธิษฐานเผื่อผม1 นาทีให้ผมได้รับการเปิดเผยสำแดงจากพระเจ้ามากขึ้นเพื่อจะสอนอย่างชัดเจนโอเคแล้วก็ อธิษฐานเผื่อผมแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์1 ทุ่มพี่น้องที่รักสิ่งที่สำคัญอยู่ในเมนแรกพี่น้องอย่าลืมดูโอเค1 ทุ่มคำสอนออกให้เราตั้งใจวางไว้เหมือนติดซีรีส์มาฟังทุกวันแล้วก็ 6:30 จะมีเพลงนมัสการออกโดยเฉพาะเพลงช่วงนี้จะเป็นเพลงสไตล์กล่อม ก็คือให้คุณฟังนมัสการก่อนนอนให้เตรียมใจเมื่อครบ10เพลงก็จะรวมเพื่อทำให้คุณเปิดยาวๆได้ให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เข้าไปกดไลค์กดแชร์โอเค ผมอาจจะช่วงนี้ผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปเป๊ะๆคือผมพบว่าผมจำเป็นต้องพักผ่อนฉะนั้น ในผมอาจจะกดให้ออกเร็วขึ้นพี่น้องก็มาช่วยกันแล้วช่วยกันกระจายให้ผมได้ยินพูดว่าเอาละให้เรามารับมหาสนิทซึ่งแปลว่าสนิทมากพระกายของพระเยซูคริสต์แตกหักเพื่อเราหายดี เรามีชัยชนะเพราะโลหิตและเพราะคำพยานพี่น้องที่รักเมื่อเราตายถูกฝังเป็นขึ้นเราเป็นขึ้นมาฟื้นขึ้นมาเป็นเจ้าสาวของพระคริสต์นี่เป็นสาเหตุที่เราต้องไม่กลับไปที่ธรรมบัญญัติการกลับไปฟังคำสอนว่าอะไรถูกไม่ถูก ซึ่งเป็นสิทธิอำนาจของสามีคนเดียวคือของพระเยซูคริสต์ที่เป็น เจ้าบ่าวโอเคในฝ่ายวิญญาณ การกลับไปที่ธรรมบัญญัติแบบนั้นเป็นการเล่นโลกประเวณีเล่นชู้และมันเป็นอุบายของมารพระเจ้าไม่เคยมีจุดประสงค์แบบนั้นพระเจ้าให้เป็นแค่บทเฉพาะกาลเมื่อเรามาถึงพระเยซูคริสต์ โอเคเป็นพงพันธ์ธรรมบัญญัติก็ไม่มีบทบาทในต่อไปให้เรารับมหาสนิท รับพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ซึ่งทำให้เรามีชัยชนะเรามีชัยชนะเพราะพระโลหิตและเพราะคำพยานวิวรณ์บทที่12ข้อ11บอกในนามพระเยซู มีผลประโยชน์มากมายแต่สิ่งที่ผมเน้นในเวลานี้ก่อน คือเรื่องของการที่บาปถ้าพี่น้องเชื่อพระเยซูคริสต์บาปทุกอย่างทุกชนิด ตลอดไทม์ไลน์อดีตปัจจุบันอนาคตได้รับการยกทั้งหมดตราบใดก็ตามที่คุณเชื่อในพระเยซูคริสต์ฉะนั้นจงมั่นใจในความรอดและมั่นคงในความเชื่อจงตั้งใจประกาศข่าวประเสริฐถ้าไม่ได้ประกาศต่อหน้ามาเอาคลิปเอาลิงก์ที่หน้าเฟซของผมอย่าลืมอธิษฐานเผื่อผมอย่าลืมเปิดดูด้วยกันลองดูสัก10 วันเปิดดูด้วยกันในกลุ่มเซลล์ในครอบครัว แล้วก็รับมหาสนิทด้วยกันคุณจะเห็นครอบครัวคุณรักกันและเด็กๆจะมีพื้นฐานความเข้าใจที่ไม่ผสมพันธสัญญาและไม่ตกไปในอุบายของการหลอกลวงในเรื่องธรรมจักรต่อไปเอาล่ะผมอวยพรพี่น้องว่า ให้พี่น้องเห็น สิ่งที่เคยถูกจำกัดบางอย่างถูกเอาออกไป มีการปลดหนี้มีการรักษาโรคมีความตื่นเต้นแผนงานของศัตรูถูกทำลาย ผมป่าวประกาศสิ่งนี้เพราะว่าข่าวดีและพระคุณของพระเยซูคริสต์ได้นำทุกสิ่งที่ดีมาถึงเรารวมทั้งสิ่งที่พระเจ้าสัญญาทั้งหมดในสดุดี103ฉะนั้นผมป่าวประกาศสิ่งนี้เหนือชีวิตพี่น้องเอาละให้เราพูดพร้อมกันว่าชีวิตของฉันขึ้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 นพูดชาโลมขอพระเจ้าพรครับวู้ฮู้อาเมน